สวัสดีครับ นี่ มาแล้วฮะ วันนี้มากับตัวนี้ครับ หลังจากคราวที่แล้วพูดถึง 2 อันนี้ไปนะครับ มาจากแบรนด์เดียวกันนะ วันนี้ถึงคิวตัวนี้บ้างแล้วครับ จาก PGYTECH นะครับ Createmate High Speed Card Reader Case นะครับ เป็นทั้ง Card Reader แล้วก็เป็นทั้งเคสนะครับ กล่องก็สวยงามดูแพง ด้านหน้าก็จะมีรูปของสินค้าแล้วก็ชื่อนะครับ PGYTECH Createmate High Speed Card Reader Case อีกด้านนี้ก็ไม่มีอะไร มี QR code มี QR code นะครับ ด้านนี้ก็จะมีสเปคเป็นฟีเจอร์ต่างๆนะครับ อย่างอันนี้เป็น USB 3.1 นะครับ ความเร็วในการถ่ายข้อมูลคือ 312 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออันเนี้ยป้องกันน้ำนะครับที่ IP54 นะด้านหลังก็จะเป็นคำอธิบายฟีเจอร์ แล้วก็บอกว่าข้างในนะครับตัวเคสเนี่ยจะสามารถใส่ SD card ได้ 4 อันนะครับ แล้วก็ TF นะครับหรือ Micro SD เนี่ย 4 อัน แล้วก็มี SIM card นะครับ 2 อัน แล้วก็มีตัว pin นะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยฮะ pin แบบเนี้ย อีก 1 อันนะครับ ซึ่งในโต๊ะพี่นี่จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่มีอันนี้นะครับ เป็น เนี่ยฮะ ซองใส่การ์ดนะครับ แล้วก็แบบเก๋ๆเป็นตลับใส่การ์ดฮะนี่ ครับ อันนี้เก๋ดีเหมือนกล่องนามบัตรนะเป็นเหมือนอลูมิเนียม แล้วก็แบบนี้ก็มีเนี่ยฮะ ถ้าใครซื้อแบบนี้มานะ มันจะเป็นกล่องมาแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วก็เป็นตัวไมโครแล้วก็เป็นตัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้องมีอันนี้ด้วย card reader นะครับ อันนี้จำไม่ได้ อันนี้น่าจะซื้อมาแพงเหมือนกันนะ น่าจะหลายร้อยหรือไม่ก็เกือบพัน อันนี้จำราคาไม่ได้ อันนี้ก็ค่อนข้างแพง จำได้ว่าซื้อมาราคาสูงเหมือนกันตัวนี้ แต่นี่ครับ คือรวมทุกอย่างในโต๊ะเนี้ยอยู่ในอันนี้อันเดียว มาแกะเลย ชึบเปิดออกมานะครับ เป็นกล่องสีดำนะครับชึบของ PGYTECH เนี่ยพี่ชอบอย่างหนึ่งคือเขาทำแพ็กเกจมาดีมากนะครับ ในกล่องไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีตัวคู่มือมาให้นะครับ นี่ครับ มีคู่มือมาให้ ในคู่มือก็จะบอกสเปคนะครับ ซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้ว มาที่ตัว นี่เห็นเงินเงินนะฮะ ตรงนี้ฟึบ อยู่ข้างล่าง เป็นตัวตะขอนะครับ ดูแข็งแรงนะ แล้วก็มีตัวนี่ครับ โลโก้สติกเกอร์นะครับชิป น่าจะใช่นะ แต่ยังไม่เคยแกะแล้วนะอันนี้ แล้วก็ไม่มีแล้ว แพ็กเกจเขาทำดีมากเลยเดี๋ยวเป็นล็อกสำหรับวางเลย ถุงยังดีเลยเปิดออกมานะครับ ชิปผิวสัมผัสแรก เป็นยางซิลิโคนคุณภาพดีเลยนะ แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับ มีหู เนี่ยครับ หูสำหรับเกี่ยวกับตัว hook นี่ที่ให้มานะครับ เขาเรียก hook วะตัวตะขอใส่ง่ายนะ คิดว่าจะใส่ยากก็แค่คล้องเข้าไปนะครับ ได้เลยนี่ ตัวนี้จะเป็นแบบเซาะร่องนะครับ ช่วยในการกันกระแทกนะ แล้วก็มีโลโก้ PGYTECH นะครับ แค่ด้านเดียวนะครับ แล้วก็ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างจะมีเขียนว่า press นะครับ ก็คือกดตรงนี้ กดปึ๊กเข้าไป ก็ออกมาเลยนะครับ ฟึ่มออกมา ดูดีเลยนะ อันนี้ก็ค่อนข้างหนานะครับ ดูดีเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ออกก่อน ชิปดูดีเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มียาง เขาก็จะเขียนไว้ว่า SD card นะครับ ก็สามารถใส่ SD card 1 2 นะครับ แล้วก็ 3 4 ก็จะมียางไว้ให้ อันนี้มีสัญลักษณ์ของ USB นะครับ นี่ USB-C อยู่ตรงนี้ มีสัญลักษณ์ให้นะครับ มียาง กันลื่นนะครับ ใส่เข้าไปดิ กันลื่นจริง ไม่ลื่นเลยนะ ก็ใส่เข้าไปก็คือแน่นฟิตเลย ดูดีเลยนะ หนืดดี คือรู้สึกว่าแน่นกระชับดีเลยนะ ไม่ร่วงไม่หล่นนะครับ แน่น ตรงนี้เขาจะมียางเนี่ยฮะ จะเป็นยางกันลื่นมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับนาโนซิมนะฮะเขาจะเขียนบอกไว้เลย เป็นนาโนซิมนะ มีซิมไหมไม่มีซิมนะครับ ไม่มีซิมก็ไม่ได้ใส่ เป็นซิมการ์ดโทรศัพท์นี่แหละที่ใส่ข้างนี้ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นไมโคร นี่เนี่ยนะ เล็กๆไมโคร ก็ ใส่เข้าไป ดีนะ ก็สามารถเป็นเคสนะครับสำหรับใส่ตัวการ์ดนะครับ SD card เนี่ยได้ 4 ตัว แล้วก็ตัวไมโครเนี่ยอีก 4 ตัวเป็น 8 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่ซิมได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีตัว pin เนี่ยนะครับ ชิปนี่ อันเนี้ยก็สำหรับ ก็เหมือนนี้แหละ ชิปนี่สำหรับถอด จากโทรศัพท์นะครับเขาเตรียมมาให้เรียบร้อย ก็ไม่ต้องพกอะไรแล้วนะ ก็พกแค่นี้แหละ มีครบเลย อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ละ กระเป๋าเนี่ยไม่ต้องใช้ ไอ้นี่เคสนี่ก็ไม่ต้องใช้ pin นี่ก็ไม่ต้องถือ แล้วก็ที่สำคัญ card reader นี่ก็ไม่ต้องแล้ว พกแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวนะ เพราะว่าสายก็อยู่ที่นี่นะครับ นี่สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ชึบนี่ครับ ออกมาเปิดออกมาแล้วก็ ชบ นี่ฮะมีสายในตัว แทนที่จะพกเนี่ยหลายๆอันใช่ไหม โหตั้งกี่อันเนี่ยไอ้ pin เล็กๆเนี่ยบางทีก็ลืมนะ ลืมพกต้องไปทั้งหมดเลย นะฮะ อันนี้ด้วย ทีนี้ก็ไม่ต้องละ อันนี้อันเดียว แล้วก็เท่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันสามารถถอดได้ด้วยนะครับ ตัวเคสข้างนอกเนี่ย ออกมาแล้วก็จะเป็นนี่ฮะสวยงามไหม แบบนี้ก็เท่ดีนะ แล้วก็ขนาดมันก็จะเล็กลงนะ แต่อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของการกระแทก เพราะว่าตัวยางเนี้ยเป็นซิลิโคนนะ จะช่วยในการกันกระแทกด้วย แล้วก็ส่วนตัวเคสข้างในเนี่ย อันนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็ถือว่าเป็น product ที่ดีเลยแหละนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างสวยงามด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ชึบนี่ ตรงเนี้ย ตัวนี้ก็จะมียางนะครับ เป็นยางซีลไว้รอบๆ ก็คือเป็น IP54 ป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นจริงๆอยากพกแบบนี้เหมือนกันนะ พกแบบนี้ก็เท่ดีนะ สวยดี แต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยก็ใส่กันกระแทกไว้ก็ดีนะ มีตัวหูนี่ด้วยเนี่ยมีตัวหูเนี่ยเอาไว้กันเนี่ยเอาไว้กันหายด้วย อันนี้น่าจะสะดวกแล้วก็กันกระแทกได้ด้วย แล้วก็กันหายได้ด้วย เพราะมีหูหิ้วน่าจะ work กว่านะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะมีตัว card reader นะครับ สามารถเสียบ ชิปหนึ่งอันนะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็ตัวไมโครนะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นไมโครนะตัวเล็กๆ เข้าไปจึ๊บ เนี่ยครับ นี่ได้ยินเสียงล็อกไหม สำหรับตัวไมโครเนี่ยก็จะมีล็อกด้วยนะครับ กดปุ๊บออกมา ดันเข้าไปก็จะล็อก ซึ่ง card reader เนี่ยสามารถถ่ายข้อมูลทั้ง 2 ช่องนะครับ ทั้ง SD card แล้วก็ไมโครเนี่ยพร้อมกันได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมาก เก็บ ชึบถือว่าเป็นอะไรที่ดูแล้ว work ฮะ น่าใช้ น่าซื้อมาก โดยเฉพาะใครที่เป็นสายถ่ายภาพสาย outdoor นะพี่ว่าเป็นอะไรที่ work นะ เพราะว่าทั้งกันกระแทกแล้วก็ทั้งกันน้ำแล้วก็สามารถเก็บการ์ดโอเค ถ้าหากใครชอบเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือเข้าไปซื้อหากันได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ